ติดตามชม live stream และพูดคุยกันแบบสดๆได้ที่ twitch dot tv slash kgr underscore keng save ดิ Save complete continue play ได้เหรอ ไม่หมด demo เหรอ เฮ้ยใจดีอ่ะ ให้เล่นต่อด้วย chapter สองนะหนึ่งทุ่มสามสิบเอ็ดนาที แล้วเป็นใครทำไมถึงถูกฆ่า คนที่น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และรู้คำตอบก็คือคนที่เป็นคนสั่งฉันมาอ่าส่งสั่งฆ่าฉัน ในอีกปลายสายอีกด้านหนึ่ง มีผู้ชายที่อ่าอยากให้ฉันถูกฆ่า การพบเจอของเรา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ฉันไม่แน่ใจเลยว่า ฉันนั้นจะเตรียมตัวมาพบกับสิ่งที่จะเจอที่จะเกิดขึ้นที่นี่แล้วหรือยัง อืม ใช่ ถ้าเกิดว่า ดูจากเอกสารแล้วมันก็ใช่อยู่นะ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นอ่า บี ดิวิลิง น่าจะเป็นตัวแม่ตัวอะไรวะ สร้างปัญหาให้กับเราอ่ะ เราต้องทำการกำจัดเธอเลยคืนนี้ แล้วก็จากเอ่อจากที่เนียไซเจโกนั่นแหละเขามี skill นะ น่า เขามี skill แค่ระยะการมองเห็นของเขา สายตาสั้น แก่แล้วหรือยังไงนะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับท่าน พอดีพวกเราได้อ่าจัดการไปใน step ต่อไปแล้ว มันต้องตีแรงขนาดนั้นเลย <laughs> อืมใช่อ่าแต่นะฉันจะบอกว่าคืออย่างสุดท้ายที่ฉันหวังก็คือที่ได้คุยกับเป้าหมาย ด้วยเธอเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ทางโทรศัพท์เท่านั้น ฉันยอมรับเลยว่าคนของฉันเนี่ยก็เก่งนะ เออ แต่ว่า ทำให้ฉันนี่รู้สึกใจหายไปแป๊บหนึ่งเลยเนี่ย ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย มันมีแต่เฟอร์นิเจอร์หรูหราแปลกๆ แล้วก็ เพลงที่มันดีแปลกๆคือมันมันแล้วก็มีเครื่องจักรแปลกๆฉันไม่เคยเห็นห้องแบบนี้มาก่อนเลย แต่ที่อย่างหนึ่งที่แน่ใจก็คือ คนพวกนี้เป็นพวกมือสังหาร และมากไปกว่านั้นน่ะ แม่สาวหัวแดงคนนั้นน่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเธอด้วย เอ้ยเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเขา และในเอกสารที่ตาแก่ที่มีเนี่ย น่าจะให้ข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแม่สาวหัวแดงนั่นก็ได้ ครับกด phone book แต่เวลาสิงสถิตสิงสู่ แป๊บหนึ่งแต่ขออ่าน phone book ก่อน มีอัปเดต เนื้อเรื่องแรมเหรอ อ๋ออะไรเลเลเล มีอะไรอะเอโบวิเลน ปีศาจปีศาจคนคิ้วคิ้วหนามาก ก็คือเหมือนเอาตัดผมทั้งหัวมาแปะที่คิ้ว แล้วก็มาร์เก็ตมาเซลแมน เพราะหนุ่มกล้ามใหญ่ ใจเกเร อ๋อไอ้ phone book มันคือสถานที่ เอ็ม อาร์ เอ็ม เอช อาร์ แล้วก็ เอส วาย เอส เห็นตัวอักษรสามตัวแล้วก็ตัวเลขสี่ตัวมันคิดไม่ค่อยดีแล้วมีขีดตรงกลางด้วย เราไม่โทรถ้าโทรคือกลับกลับไปที่อื่น เราจะสิงที่นี่แล้วอย่าปิดบ่อยได้ไหม อ่านไฟล์ก่อน โหลดไฟล์จะมีข้อมูลเกี่ยวกับแม่สาวหัวแดงแต่ฉันอ่านไม่ได้ตอนมันปิด อุ้ย โอ้ตายเถอะสกอตนายเห็นนั่นไหม เอกสาร เอกสารมันมันเปิดเองแล้วก็ฟาดเข้าที่หน้าฉันเลยโอ้ให้ตายเถอะ หัวเกือบหลุด ไม่ต้องห่วงครับท่าน ผมเห็นอ่าว่านั่นคือ เป้าหมายของเรา มิสเรนี่ อ่าตอนนี้เธอไม่มีพิษมีภัยต่อไปแล้วครับ เฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ได้จะพูดอะไรแบบนั้น เรนนี่เหรอ นั่นคือชื่อของเธอสินะ แต่ว่าในเอกสารนี่ดูเหมือนจะเขียนด้วยภาษาต่างประเทศนะ ฉันอ่านไม่ออก เอ่อผมอาจจะแนะนำให้ท่านวางเอกสารนั้นแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ กูสงสารแท่นนี่ โอ้ตายแล้วกลไกเยอะแยะมากมายเหลือเกิน โทรศัพท์มันทิ้งโทรศัพท์ไปแล้วอ่ะเรากลับไปนู่นไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องหาโทรศัพท์เครื่องใหม่ มันมีงานสำคัญกว่านั้นครับผม เงียบ ฉันติดอยู่ในตู้ให้ตายเหอะ นั่นมัน The Pickle the phone at I got put away ให้ตายตอนนี้ทุกอย่างมันโดนเก็บไปหมดแล้วอ่ะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือชื่อของเธอคือเรนนี่ และแน่นอนแล้วว่าห้องนี้แม่งแปลก ฉันสามารถเดินทางได้ผ่านสายโทรศัพท์ อืมแต่ว่าที่นี่ที่ไหน และใครกันแน่คือคนคนพวกนี้เป็นใครกันแน่ เรายังสิ่งของรอบๆได้อยู่แหละโปรเจคเตอร์ เปิดอีกรอบนี่คือกรี๊ดกันแน่นอนอะ ไม่ถึง ได้แค่นี้ ไม่ถึงเลยได้ได้แค่โปรเจคเตอร์เนี่ย ทำงานเอง ผีมาหลอกคุณแล้ว เอ็ดการ์ดให้ตายเถอะอะ ทำไมถึงพยายามให้ฉันจะเป็นโรคหัวใจตายหรือยังไง ขอโทษด้วยครับท่าน แต่ว่าผมไม่ได้แตะต้องอะไรเลยนะครับ ดูเหมือนว่าอุปกรณ์นี้จะทำงานผิดพลาดนะ เฮ้ย แกรนเตส เทคโนโลยีนี่มัน เป็น เอ่อ คน โอ้ เออ ช่างมันเถอะ ไอ้ ให้ตายเถอะ เออ ถ้าไม่ใช้แล้วก็ปิดมันไปได้ไหม เออ แล้วอย่างนั้นน่ะ ฉันไม่หวังที่จะได้เห็นหน้าของเป้าหมายของเธอตอนนี้ ให้ตายเถอะพ่อหนุ่ม ตามปรารถนาของท่านครับผม แต่ในกรณีนี้เนี่ย เอ่อ ผมจะขอแนะนำเลยได้ไหมฮะ อย่าเพิ่งปิด กูจะลงไปที่ โอ้ เฮ้ย นั่น นั่น โอ้ ใช่ เซเซล ถ้าเกิดเป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้ในคืนนี้เนี่ย พวกเราน่าจะมีโอกาสมีพลังอำนาจที่สามารถเปลี่ยนโลกได้นะฮะ อ่า ใช่ นั่นสำคัญมากเลยในคืน นั่นเป็นคืนที่สำคัญมาก ใช่เลย พ่อหนุ่ม แต่ คน พ่อคนดี พวกเราจะไม่สามารถที่จะทำอะไรผิดพลาดได้เลย และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงไม่สามารถที่จะ เชื่อใจในเซเซล ไม่ เราจะต้องระวังตัว เซเซลเหรอ น่าจะเป็นชื่อฉันนะ คือฉันว่าฉันเคยได้ยินมาอยู่ มันก็ฟังดูคุ้นๆอยู่อะ แล้วดิวเหรอ คือ แล้ว ดิวอะไรอะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันสงสัย ตอนนี้พวกเราเตรียมตัวกันพร้อมแล้วครับท่านสำหรับคืนนี้ โอ้ใช่ แล้วทีนี้พวกเราก็จะต้อง ไป Have to do it the park the food ไปเก็บเกี่ยวไปเด็ดผลไม้แห่งความสำเร็จกันนะ ฟ้า อย่างหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือ ไอ้พวกคนไม่ดีพวกนี้น่าจะรู้จักฉัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่มีความเกี่ยวข้อง ระหว่างฉันกับเรนนี่ แล้วทำไม ชื่อของเราถึง อ่า ขึ้นมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ล่ะ กูหลอก อยู่กับไฟไม่ได้แป๊บนึง <laughs> มันไม่มีอะไรเลยอะแป๊บนึงนะมีอัปเดตปะตอนนี้มันจะอัปเดตในเรื่องให้เรื่อยๆนะฮะ อัปเดตชื่ออัปเดตอะไรให้ Phone book ถึงจะรู้ไปตอนนี้เราก็กลับไปที่นู่นไม่ได้ไปที่นู่นไม่ได้นะครับ อีกทีที่เอาให้เป็นโรคหัวใจไปเลย <laughs> สมองของนายมีไหมฮะ ไอ้หนุ่มฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเห็นหน้านี้อีกขอโทษครับท่านคือ ดูมันจะทำงานผิดพลาดอยู่นะ ก็ไปซ่อมซะสิฮะหรือว่าจะให้นายอยากให้ฉันทำงานผิดพลาดไปด้วย ได้ครับท่าน กูจะลงไปที่ผลไม้มันลงไม่ได้ มันไม่ถึงไอ้คนพวกนี้มันฆ่าฉันแล้วทีนี้มันก็เล็งเป้าไปที่แม่หัวแดง มันต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างนะสิ มีลูกโป่งคำพูดนะเมื่อกี้นี้ Spinning Dispensing around make the old man head spin but that's it about it. Uh, find the timing right and get beyond this projector. I need to I need to find a way to flip this situation. ฉันต้องการที่จะพลิกสถานการณ์นี้ให้ได้ จะต้องกะเวลาเอาเองใช่ไหมว่าควรจะเปลี่ยนโปรเจคเตอร์ตรงไหน ผมต้องทำให้ตอนนี้ที่ใกล้ๆที่สุดแล้วเป็นของที่ขยับได้คือตะกร้าผลไม้ ต้องทำให้ตะกร้าผลไม้ขยับให้ได้ อ่านไปแล้ว เราจะลองตอนที่เขาเอาเอามือลงแล้วกัน หรือเอาตอนที่ง่ำต้องเผื่อเวลาขนาดไหนวะ มึงจะอิ่มองุ่นเหรอนะกูบอกเลย กินไปหลายลูกแล้วเนี่ยฉันจะต้องฟิล์มให้ถูกเวลาให้ตายเถอะ มันสิงไฟไม่ได้ อันนี้ได้ไหม ทำได้แค่โปรเจคเตอร์อย่างเดียว มันตกใจอย่างเดียวอ่ะ ก็ยังไง timing โอเค เราย้ายไปโลกวิญญาณตอนที่ภาพหมุนพอดี เพราะ มันมันไปสิงตรงจุดสีแดงได้ รอมันกลับมาแล้วจะลงมาข้างล่างแล้ว อย่างที่ฉันบอกนะห้องนี้ทำให้ฉันรู้สึกฮิปบี้จิบบี้มากเลยนะพ่อหนุ่ม ไอ้รูปที่มันหมุนอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับฉันเลย พอแล้วไม่ไหวแล้วจะอ้วก ต้องขออภัยด้วยครับท่านห้องนี้นี่ตอนนี้เป็นของท่านแล้วครับ เราพยายามอยู่ที่จะ โอเคฉันพยายามที่จะ relax แล้วก็ enjoy อยู่กับ คือ อ่าเอ็ดการ์ดฉันจะ ผ่อนคลายแล้วก็ enjoy กับองุ่นของฉันได้ไงถ้าห้องนี้มันเป็นแบบนี้ เฮ้ยถึงเครื่องนี้ด้วย Control Panel ผลไม้ทำอะไรไม่ได้โดนกินอย่างเดียว Control Panel สิ เออกูขยับเองด้วย หนูจะใช้โทรศัพท์ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะเอ็ดการ์โทรศัพท์ โทรศัพท์มันขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครโทรมาเนี่ยนะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนโทรมาด้วยนะสิ ปัญหาจะทำรับการแก้ไขแล้วนะครับท่าน ปัญหามิสเรนี่นะครับ ฮะเรนี่เหรอ อ๋อใช่ นายบอกใช่ไหมว่านายไปสู่ขั้นต่อไปแล้วเมื่อเมื่อกี้นี้เนี่ย ใช่ไหมล่ะเก่งนะเนี่ย ใช่ครับผมส่ง อีกก้าวหนึ่งเทงโก้ไปหาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอแล้ว นี่คือโทรศัพท์น่าจะโทรมาจาก ที่นั่นเพื่อรายงานนะครับ ดีมากดีมาก เรนนี่อันตรายอีกแล้วกูว่าไม่อันตรายมันตายแล้วแหละ ย้อนเวลา โอ้โหใช่เลย นี่คือ One Step Ahead Tengo อ่าตอนนี้อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเป้าหมายแล้ว อ้อแล้วยังไงนะเพื่อนอ่าจัดการเธอเป็นไงบ้าง เธอยังไม่กลับมาเลยครับอะไรนะ มันน่าจะมีเหตุผลเดียวฮะ ถ้าเกิดว่า target มาที่นี่ก่อน เพราะเราก็จะไม่สามารถ ก็เอ่อเราก็จะไม่เรียก one step ahead มาใช่ไหมฮะ มันไม่เข้าใจแต่ว่า ยังไงก็ตามนะ เออยังไงจัดการเรื่องเธอด้วยละกัน เออแล้วคุณจะเลื่อนยศผมให้เป็นหัวหน้า ฝ่ายมือสังหารหรือเปล่าฮะ โอ้ตายแล้วไม่พ่อหนุ่มไม่ไม่ น่าจะไม่ได้อย่างนั้น one step closer อ่า งั้น <laughs> เรา เราคุยเรื่องเงินเดือนใหม่ทีหลังก็ได้ครับ ให้ตายเธอซากอสนี่มา <laughs> one step closer นี่ นายนี่จะเป็น last step นะ เออ เป็นก้าวสุดท้ายฉันไม่อยากคุยกับแก ผมจะกลับไปทำงานแล้วครับท่าน ไปเลย ถ้าเกิด เออ นายควรที่จะวางสายได้แล้ว one step ahead นายควรจะวางสายไปตั้งนานแล้ว ตามรอยสำเร็จฮะ ได้เบอร์มาเพิ่มนะ เป็น อพาร์ตเมนต์ของเรนนี่ เขาว่าไงบ้างครับ เขาขอฉันขึ้นเงินเดือนน่ะ อะไรนะครับ <laughs> บางทีฉันอาจจะให้เงินของเนียไซเจโก้ไปอะ เรนนี่ ฉันเสียเธอไปไม่ได้ เธอเป็นแค่เบาะแสเดียวที่ฉันมีตอนนี้ แล้วฉันก็จะมีความหวังที่จะแก้ปริศนาของตัวเองด้วย ไปเที่ยวกันเราจะไปไหน ถ้าจังใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่เดิมไหม เราค่อยๆไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ เธอยังไม่กลับบ้าน ก็จะไปจัดการ hitman ให้เธอก่อนก็ได้ เธอจะได้ไม่กลับบ้านมาแล้วไม่เป็นไร อะไรอ่ะ